สวัสดีครับครับผมผม Bankgarmo เกม caster ผมได้ cast เกม Epic battle simulator 2 อีกเช่นเคยผมวันนี้ก็มีการอัปเดตอีกครั้งครับผมนะเกมนี้อัปเดตโคตรถี่เลยเว้ยก็มีการเพิ่มตัวละครมาใหม่แล้วก็ด่านใหม่ด่านที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับผมวันนี้จะมาอัปเดตพวกนั้นกันก่อนอื่นเรามาลองดูโฉมหน้าตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามากันก่อนดีกว่าผมนะโอเคมาเข้าไปใน custom ลองก่อนเลยและก็นี่ผมนะตัวละครที่เพิ่มมาใหม่ตัวแรกที่ผมเห็นก็คือตัวนี้ครับผมมันชื่อว่าอะไรนะ Mage Tower หรือหอคอยนักเวทนั่นเองครับผมนะมีนักเวทเข้ามาในเกมนี้กันแล้วผมนะมีอะไรบ้างนะมีดาบมีนักธนูมีปืนแล้วก็ยังมีนักเวทอีกเกมนี้แม่งเอาทุกคนจริงๆวันนี้ผมจะมาทดสอบสมรรถภาพของหอคอยนักเวทแล้วกันว่ามันจะดุเดือดแค่ไหนนะเห็นว่า damage มันหนึ่งร้อย damage มันค่อนข้างจะแรงมากเลยเนี่ยมาลองดูแล้วกันว่ามันจะได้ขนาดไหนราคามันตั้งห้าร้อยถือว่าแพงอยู่มาก่อนอื่นจะวางหอคอยนักเวทโอ้โหราคาสี่อันพันห้าไอ้สี่อันสองพันนะท่านเด้แล้วก็ลองเอาตัวอื่นมาลองสู้ดูผมอยากจะเห็นพลังของมันเฉยตัวเอาเป็นนักขวานแล้วกันราคา สองพัน เท่ากันดูซิว่าหอคอยนักเวทมันจะทำประมาณไหนผมยังไม่รู้นะมันโจมตีแบบไหนแต่เดี๋ยวจะมาลองดูกันโอเคเริ่มได้มาอืมมันแลดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโจมตีทีเดียวก็ยังไม่ตายเลยอะอ๋อแต่มันระเบิดรอบตัวได้เวลามีคนโจมตีมาใกล้ๆมันสามารถโจมตีระยะใกล้ได้เวลามันโจมตีใกล้ๆมันมันจะโจมตีระยะใกล้เพื่อจัดการได้มันไม่ใช่แค่เหมือนกับพวกโจมตีไกลพวกทั่วไปผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเข้าใกล้มันจะโดนโจมตีตายแต่ตัวนี้มีท่าโจมตีใกล้เพื่อจัดการศัตรูที่อยู่ใกล้ได้แต่โดยรวมแล้วผมว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นไงผมนึกว่าตีทีเดียวแล้วจะตายตัวหนึ่งซะอีกนี่ตีทีเดียวยังพอดีไม่ตายตัวหนึ่งนะมันแลดูเอออ่อนแออยู่บ้างอะไรบ้างผมว่าอืมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่ผมชอบนะที่มันเป็นตัวตีไกลแล้วเวลามีใครมาอยู่ใกล้ๆมันจะโยโจมตีใกล้ใส่ได้เหมือนกันนะชอบตรงนั้นอยู่แต่โดยรวมแล้วไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ <laughs> มารออีกตัวกันบ้างรอบต่อไปคือทหารรถม้าครับผมรถม้านี้ก็น่าจะเหมือนม้ามั้งคือมันวิ่งได้ไกลหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสักห้าตัวเจอกับเอ่อตัวอะไรดีรอบนี้เอาเจอตัวโล่แล้วกันหรือจะเจอตัวดาบดีกว่าราคาประมาณพันหนึ่งจะจะรู้ว่ารถม้ารถม้านี่จะเป็นเหมือนม้าแต่ว่า damage มันน่าจะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้มั้ง มา เริ่มได้ โอ้อ๋อไม่ไม่ไม่รถม้ารถม้าคือมันวิ่งไปด้วยแล้วก็ยิงไกลไปด้วยเฮ้ยอันนี้อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจมันเป็นตัวยิงไกลที่เคลื่อนที่ได้ครับผม เนี่ยมันขี่ม้าไปด้วยวิ่งไปด้วยปกติถ้าตัวยิงไกลจะอยู่นิ่งๆเวลาโดนโจมตีใกล้เข้ามาแล้วก็จะตายแต่นี่คือตัวยิงไกลที่วิ่งไปด้วยได้ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจผมว่าอันนี้น่าสนใจแหละ อืมคอมโบกับปืนได้เลยนะผมว่าผมว่าผมประทับใจรถม้ามากกว่านักเวทนะ ผมว่ารถม้าเนี่ยแหลมเลย โอเคและนั่นคือความสามารถของทั้งสองตัวละครรถม้ากับตัวนักเวทที่เพิ่มเข้ามาครับผมผมประทับใจรถม้าว่ะรถม้าเป็นตัวละครยิงไกลที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยค่อนข้างประทับใจอยู่โอเค งั้นเดี๋ยวมาลองเล่นด่านเจ็ดสิบเอ็ดกันเลย แล้วก็ด่านที่เพิ่มเข้ามาใหม่ผมนะนี่คือด่านเจ็ดสิบเอ็ดดูครับผม อืมมีเพิ่มนักเวทมาแต่ไม่มีรถม้าอืม มีแค่ด่านเดียวนะใช่ไหมเอามีอีกเหรอเอ้า ตอนแรกผมนึกว่ามีแต่ด่านเดียวมันมีด่านเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามโอ้โหโอ้โห มันอัปเดตมาถึงด่านเจ็ดสิบห้าใช่ไหม เอาเวรกรรมวันนี้ผมลองเล่นด่านเดียวก่อนกันเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาลองทุกด่านกันใหม่ ก่อนอื่นก็เท่าไหร่ ห้าพัน จัดมา ถึงเวลารับมือมาแล้ว นักเวทสามตัว ผมไม่ค่อยกลัวนักเวทเท่าไหร่อยู่แล้วงั้นก็มาเริ่มกันเลย ด่านนี้น่าจะรับมือได้ไม่ยากเท่าไหร่ แบบแบบแบบก่อนอื่นก็ระเบิดด้านหน้า ปืนผมแน่นอนอยู่แล้วอัปเกรดมาอย่างดี M สิบหก จัดไป อืม อืม M สิบหก จัดเต็มตรงนี้ แล้วก็ทหารรถม้าเอามาใช้เลยผมชอบมาก เอาไว้ด้านข้าง ให้มันวิ่งออกด้านข้างแล้วก็ยิงไกลเป็นตัวป่วนนะผมนะพวกนี้คือตัวป่วน ถ้าเกิดไอ้พวกศัตรูสนใจรถม้ามากมันก็โดนปืนผมเล่นเป็นตัวป่วนที่ดีผมว่าโอเคน่าจะแหลมลุยได้ อืมก่อนอื่นบึ้ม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 ตายหมดก่อน จากนั้นก็รถม้าเอารถม้ามึงเข้าไปตรงๆทำไมวะเนี่ย โอ้โหมันเป็นตัวดีนะแต่ว่าติดอย่างหนึ่งคือแม่งโง่อะผมว่า คือรถม้ามันสมควรต้องอยู่ห่างๆแล้วคอยยิงจากข้างนอกมึงพุ่งเข้าไปแบบนั้นก็โอ้โห และแล้วผมก็ได้รู้ถึงจุดอ่อนของมันนะผม ว่ามึงเป็นตัวที่ดีแต่มึงเดินได้กากมากเว้ย รถม้ามันต้องเดินอยู่รอบๆนอกผมนึกว่ามันจะวิ่งอยู่รอบนอกแล้วก็ยิงธนูเข้าไปเรื่อยๆไงนี่มึงพุ่งเข้าไปตรงๆก็โดนตบตายดิวะ เปลี่ยนคำพูดครับแม่งกากเลยทางเงี้ย เวเนย พังหมดแผน งั้นไม่ใช้แล้ว โอ้โห ผมอุตส่าห์หลงดีใจนึกว่ามันจะฉลาดกว่านี้หน่อยทำตัวให้เหมือนรถม้าอ๋อคือมันจะมันจะเหมือนรถม้าใช่ไหมล่ะไม่ใช่มันจะเหมือนม้าธรรมดาที่พุ่งเข้ามาตรงกลางแล้วก็ไปที่อื่น แต่เจอทัพอย่างนี้มันจะพุ่งเข้าไปได้ยังไงวะ <laughs> พุ่งเข้าไปก็ตายอย่างเดียวอ่ะ คือมันควรจะพุ่งเข้าไปตรงกลางก่อนจากนั้นมันค่อยๆไปจากด้านหลังแล้วก็กวาดกันไปคนละทิศคนละทาง แต่ว่า <laughs> มันเปล่าอ่ะเออไม่รู้ดิผมว่าอืมไม่ประทับใจ ลุยได้ ตูม ฆ่าได้แต่ม้าเว้ยเหลือแต่ปืนและปืนมันถูก ทุกแผนรู้สึกการอัปเดตรู้สึกว่าปืนจะอ่อนลงเรื่อยๆนะผมว่าดูดิ ยิงไม่ค่อยจะตายกันแล้วอ่ะ โดนพวกตีใกล้เข้ามาบุกตาย เออ ปืนผม เน้นสายปืนก็แทบจะไม่ได้แล้วดูแต่ละคน นักเวทมันเก่งวะ รอบนี้หมดมุกผมมีตังค์อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปอัปเกรดปืนเพิ่มเราไม่ไหวแล้ว ผมยังเชื่อมั่นในปืนอยู่ไหมมันจะโดน nerf <laughs> โดน nerf หลายรอบมาก หกพันเลยเหรอแล้วค่าตบเวรกรรม งั้นยังอัพไม่ได้งั้นปล่อยไปก่อน อืม ยังไงก็ต้องเน้นปืนแหละผมว่าเป็นทางเดียวที่จะสู้ได้เป็นตัวเดียวที่ผมอัปเกรด ปัญหาคือข้างหน้าจะทำอะไรดี ตัวระเบิดน่าจะไม่ดีงั้นต่อไปข้างหน้าผมจะวางพวกตัวแท้งไว้ดีกว่า น่าเป็นไอเดียที่ดีกว่า วางพวกตัวแท้ง น่าจะยื้อเวลาได้มากกว่า แต่มันจะลำบากม้าไม่เป็นไรม้าปล่อยเข้ามาเหอะม้าเดี๋ยวโดนปืนยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วจะเอาพวกตัวแท้งเอาไว้หน่อย อืมอืมอืม โล่มา ลุย ให้มันปวดใบปืนยิงม้าปืนยิงม้าให้ตายนั่นแหละเข้ามาก็ตายอยู่ม้าไม่ไม่ต้องสำคัญหรอก โอ้โหแล้วตัวเวทที่มันยิงมันยิงไกลด้วยใช่ไหม เออว่ะใช่ตัวเวทมันเดินไม่ได้แต่ว่ามันจะยิงได้ไกลสุดแมปปะอ๋อไม่สุดแมปเท่าไหร่มีระยะอยู่ โอ้โหผมไม่รู้จะสู้ยังไงว่ะรอบนี้เอาจริงเว้ยเฮ้ยผมไม่รู้เลยว่ะ เป็นรอบแรกที่ผมไม่รู้จะสู้ยังไงเลยมันมันขาดมากมันไม่มันไม่ใกล้เคียงเลยอะ ไปไปมาตัวนักเวทอาจจะดูโหดก็ได้นะ อืมผมไม่รู้จะสู้ยังไง แล้วแม่งอัปเกรดขั้นสามกันทุกคนเลย ตัวระเบิดมันก็จะระเบิดโดนม้าก่อนมันก็จะเปลือง เอาแถวที่สองไป บวกแถวที่สามไปรอบนี้เอาระเบิดหลายๆแถว เพื่อจะให้โดนพวกตัวหลังบ้าง อืม ไป ตูมตูม ตูมนั่นแหละจัดการพวกตัวตีใกล้ให้หมด น่ะนั่นแหละ เออถ้าเหลือแต่อ๋อมันมีธนูอยู่ด้านหลังผมเพิ่งเห็น ใช่ธนูมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห นักเวททำไมมันยิงปืนกูแรงจังวะ ยิงพวกคนไม่ตายแต่ยิงพวกตัวตีไกลนี่โอ้โหนักเวทนักเวทแม่ง ผมหมดมุกว่ะเอาจริงผมไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงเลยด่านเนี้ยเฮ้ย ไม่รู้เลยอ่ะ ปืนผมใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องบวกกับมันระยะใกล้ผมจะลองเอาปืนเข้ามาใกล้ๆแล้วยิงแม่มดู ไม่รู้จะทำยังไงวะแม่งเลย เอาจริงนะเนี่ย นี่นี่ ต้องอยู่ระยะใกล้ปืนผมต้องยิงจากระยะใกล้เลยแต่ตอนนี้ระเบิดรัวๆไป อยู่ใกล้ๆแล้วยิงบวกไปเลยถ้าอย่างเงี้ย เสียดายตังค์ไม่พออัปเกรดปืนขั้นสามไปหน่อย มาอยู่ใกล้ๆไปเลยไป ตูมตูมตูมแต่นั้นปืนรัวยิงอยู่ตรงเนี้ยยิงเข้าไป ไอช่วงพักอ่ะมันปืนมันมีช่วงพัก มึงปรับสะพืนกูกากเลยโถ่จะเล่นง่ายไม่ได้แล้วโอเค ผมเล่นง่ายไม่ได้แล้วว่ะ โอ้ยถ้าปืนใช้ไม่ได้แล้วผมจะทำยังไงวะหมดมุกเลยอ่ะนี่คือโทษฐานที่เล่นง่ายมาตลอดครับทุกท่านได้เห็นแล้วใช่ไหม นี่คือโทษฐานที่เล่นง่ายมาตลอด พอเล่นง่ายไม่ได้กูหมดมุกเลยคือทำไงดี มันก็มาเป็นกลุ่มนะพวกเครื่องยิงอาจจะพอช่วยได้ปะ แต่เครื่องยิงเวลหนึ่งมันยิงก็ไม่ค่อยจะเข้าอยู่ดีอ่ะ เอาเครื่องยิงไกลมา ปืนใหญ่มา ระเบิดแต่ว่าระเบิดผมน่าเล่นได้ดี ระเบิดถ้าเกิดวางดีๆมันจะจัดการพวกตัวที่ระยะประชิดของมันได้เกือบหมด ไงก็ต้องใช้ เลือกจะเปลี่ยนเป็นธนูดี เพราะธนูมันก็ยิงไกลอยู่ อยู่ด้านหลังพวกปืนนี้อีกทีอ่ะลองดูแล้วกัน ไป ตูมตูมตูม ฮึบตูมหมดเกลี้ยง บายิงไกลเฮ้ยได้อยู่นะพวกปืนเออพวกเครื่องยิงไกลอ่ะมันยิงพวกไอหอคอยของเออได้อยู่ได้อยู่เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ตอนแรกผมก็นึกว่าจะหมดทางแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราหากินกับปืนไม่ได้ยังมีวิธีอยู่ โอ้โหแต่ว่าหมดก่อน เร็วเร็วเร็วธนูจะตายหมดแล้วธนูหมดแล้วโอเคเหลือแค่พวกนักเวทตีนักเวทให้ตายจะผ่านได้แล้วผ่านได้แล้วยิงยิงมันยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอาไอ้แตกเฮ้ยเฮ้ยเหลือสามตัวแม่งเหลือสามตัว เอา เกมหลุดเฮ้ย โอ้ยมึงมาหลุดโอ้โห กูจะผ่านอยู่แล้วอะไรวะผมผ่านหรือเปล่าวะผมผ่านเดี๋ยวเขาก็ไปดูก่อน ว่าผมผ่านหรือเปล่า มันเกมหลุดเฉยเลยเช็ดเผ็ดโคตรเท่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะต้องผ่าน ผ่านป่ะ ไม่ผ่านเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ผมชนะแล้วโอ้โหแม่งโกงอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยเฮ้ยโอ้โห แต่โอเคผมพอจะเข้าใจวิธีการผ่านแล้วงั้นก็เอามา เมื่อกี้ผมต้องลดจำนวนระเบิดลงหน่อย ระเบิดรอบแรก สี่ลูกจากนั้นก็ข้างหลังอีกสามลูกเท่านี้พอ จากนั้นก็เน้นพวกเครื่องยิง โอเคผมรู้แล้วต้องทำยังไง นี่นี่นี่ ยิงปืนใหญ่ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง จัดปืนคาตาเพาเนี่ยห้าอันไปเลย โอ้ เยอะไปเปล่าวะไม่สนใจเอาไว้กัน แล้วก็ธนูอยู่ด้านหลังไปอีก ธนูมาเยอะๆอยู่กว้างๆ เพราะธนูมันยิงได้ไกลกว่าปืนเยอะผมอยู่ไกลๆไปเลยทางเนี้ย ได้ใช่ไหมเหลือห้าสิบบาทเอามาใช้หมดหน้าไม้มาตัวหนึ่งลุย แผนนี้น่าจะใช้ได้ผมว่าตูมตูมตูม ระเบิดรอบนี้ไม่ดีว่ะ ระเบิดรอบนี้ไม่ดีแล้วเหลือคนมาเพียบเลย แต่ธนูใหญ่ที่ยิงโดนโดนหอคอยนักเวทนี่ถือว่าสุดยอดมาก ยิง ชิบหายยิงเข้าไปเลยเลยเออเข้าไปถึงตัวโอ้โหเลยเพียบเลยรอบนี้สวยสวยสวยยิงหอคอยนักเวทพวกธนูใหญ่เนี่ยยิงหอคอยนักเวทได้แรงดีผมว่ายิงเข้าไป ยิงเข้าไปหมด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 จบอย่ามาโกงโดนนี่คิดว่าตัดเกมตัวแล้วจะชนะเหรอฮะตัวชนะได้อยู่ดีเว้ย เคลียร์ เอาเว้ย ปืนมันถูกปรับจนอ่อนแล้วครับดังนั้นผมจะไม่พึ่งปืนแล้วเล่นง่ายไม่ได้แล้วผมก็จะหาวิธีใหม่เว้ยเราผ่านมาได้ครับผมตอนแรกเห็นว่าเล่นง่ายนี่ว่าจะไม่ผ่านแล้วยังใช้แผนการต่อจากนี้ต้องใช้แผนการแล้ว ห้ามเล่นง่ายเพราะว่าปืนมันไม่ได้เก่งแล้ว โอเคผมขอตัด part แต่เพียงนี้ก่อนผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่จะเป็นผมนะถ้าเกิดใครอยากดู part ต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อ part หน้าจะมาเล่นต่อจากด่านเจ็ดสิบสองถึงด่านเจ็ดสิบห้า ไม่แน่ part หน้าอาจจะเพิ่มถึงด่านแปดสิบหรือเพิ่มตัวใหม่มาอีกก็ได้นะแม่งเพิ่มเร็วมากครับผมนะเกมนี้อัปเดตเร็วมากก็โอเคผมไว้เจอใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง